ดีครับอยู่กับผมทาง เล่น Free Fire ครับ วันนี้เราจะเล่น Free Fire หัวธรรมดาบ้างครับหนังจัง ถ้าอยากให้ผมเล่น ผม ขอฝากบอกกันหน่อยนะครับ ไม่ก็คอมเมนต์กัน ไปเลยกันเลย โอ้มันก็จะเขียว ผมเตือนผม มัน ให้งานได้ได้จบ เฮ้ ถ้าคุ้มกัน เฮ้เซมครับ เฮ้เซม เนื้อก็เยอะมาก มันเราทำคน เป็นหกน้ำก็ต่ำกว่าร้อย น่าจะไม่กว่าหกสิบคนหรอก ครับน้องๆ ก็อย่าลืมไปรับกิจกรรมกัน นะครับผมก็ลืมไปพี่ สักหน่อยก็ได้ งั้นก็โดดกันเลยครับ ตรง น้องผมว่าก็ ผมว่ากระเป๋าไม่มีเพียงค่ะ มันที่นี้ก็ เอาเป็นแบบนั้นครับ โอเคครับ ไปต่อกันเลยครับ โอเค ไปโดนลม คือไปโดนลมใต้ถัง
ตังค์ตักข้าวมากิน
ครับกำลังทำคลิปอยู่ครับป๊าป๊าครับ ป๊าป๊าครับ กำลังทำคลิปอยู่ครับ
ซื้อมาไอ้นี่ไง สองสองแพ็คมันไม่พอ
ตัวเดิม ใช้ตัวใหม่ครับ ตัวใหม่ก็คือ คุณครูเนี่ย เนี่ยโอ้ อืมอืม นั่นคำ
ซีเอฟคลาสสิก
เอามา
ซีเอฟ
อืมเขาคง อืม ถ้าคือผู้ชายบอกแล้วนะ อืม ไอ้เนี้ย นี่กดติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วยนะ วันนี้เราจะมาเล่นคน โหเรื่อง
คลาสสิกหนึ่งซีเอฟคลาสสิกสอง
ใช่ มา ให้มา
พุทธสีเขียวนส
ป๊าป๊าว่าภาคต่อมันยังไม่
อืม
smooth ต่อมันเลยข้อหนึ่งข้อสองข้อสาม
คือตอน
สามครับพุทธ
อืม
สามครับพุทธสีดำคือหนังสือรับรองการทำประโยชน์ประเภทนสสามและนสสามขเป็นเอกสารนะครับไม่ใช่โฉนดที่ดิน
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย โอ๊ย
ซึ่งไม่มีระ
โอ๊ยอุ้มไม่ไหว
อืม
เป็นเอกสารนะครับไม่ใช่
ฮึบอืม
และนสสามขเป็นเอกสารนะครับไม่ใช่โฉนดที่ดิน
เจ้าหน่อย อืม แค่อะไร เห็นไหมอืม
หนังสือรับรองการทำประโยชน์ประเภทนสสามและนสสามข สามขเป็นเอกสาร
เราคนเราดู เนาะ อะไรกันอะไร อ่าตัวพลาด อะไรอะไร อะไร ตรง กำลังจะไอซีเลย อ๋อได้พันหนึ่งเลยนะ แล้วอีก ได้ตั้งพันหนึ่ง มีครับ มาตัวไหนสองที่ อ๋อผมไม่ได้ เด็กกระดิก ผมตัดหลอกบอกงั้น งับนะเห็นน้ำตาลูกลูกที่ไม่มีปัญญารักษา รู้นะ รู้สึกจะคนอะไรปะเธอไม่ยอม ไม่ได้ซึ้งแค่เหมือนในวันว่ารักเราเหมือนตัวแทนที่ไม่มีน้ำ
เอกสารนะครับไม่ใช่โฉนดที่ดิน
เออน้ำพา
ซึ่งไม่
ลืมกระเป๋า กระเป๋าอย่างเดียวคงไม่ได้
เป็นเอกสารนะครับ สารนะครับไม่ใช่โฉนดที่ดิน
ผมจะเชื่อหรือเปล่า ใครเรามา เอา กิจกรรมเขาที่คน จะได้
เป็นเอกสารนะครับ ไม่ใช่โฉนดที่ดิน
เรา
ซึ่งไม่มีระวางภาพถ่ายทางอากาศที่แน่ชัด
คน ใช่ก็ยังมอง
ใช้รับรองสิทธิครอบครองการเป็นเจ้าของอย่างไม่เป็นทางการ
นะ คือก่อน
สามารถซื้อขายได้ครับ แต่ต้องประกาศขายล่วงหน้า
เฮ้ยกดผิด
สามสิบ วัน หากไม่มีคนคัดค้าน
ซื้อขายได้ประกาศ
แต่ต้องประกาศขายล่วงหน้า สิทธิครอบครองการเป็นเจ้าของอย่างไม่เป็นทางการ สามารถซื้อขายได้
ซื้อขายได้แต่ต้องประกาศ ซื้อขายได้
ได้ครับ แต่ต้องประกาศขายล่วงหน้าสามสิบ
ล่วงหน้า
วัน
ซื้อขายได้แต่ต้องประกาศ
การเป็นเจ้าของอย่างไม่เป็นทางการ สามารถซื้อขายได้
ฮะ
สามารถซื้อขายได้
อืมโห ยังไม่ ไหน รับเยอะอยู่ เฮ้ย อืม หนึ่งวันนะครับ ไอ้ออกก็ประมาณนี้ ให้หนูอยู่ของผม ผมว่าจำนวนใช้ผม ของสกินไหนวะ นี่หรอ
การเป็นเจ้าของอย่างไม่เป็นทางการ สามารถซื้อขายได้ครับ แต่ต้องประกาศขายล่วงหน้า สามสิบ วัน หากไม่มีคนคัดค้าน การเป็นเจ้าของอย่างไม่เป็นทางการ สามารถซื้อขายได้ครับ แต่ต้องประกาศขายล่วง เป็นเจ้าของอย่างไม่เป็นทางการ สามารถซื้อขายได้ครับ แต่ต้องประกาศขายล่วงหน้า
อืม
สามสิบ วัน หากไม่มีคนคัดค้านจึงจะขายได้ และต้องไปทำเรื่องซื้อขายที่กรมที่ดินต่อหน้าเจ้าหน้าท ที่
หตัง
เพื่อให้เจ้าหน้าที่ตรวจสอบให้ละเอียดอีกครั้งว่าเป็นที่เขตหวงห้าม หรือเป็นที่เขตป่าสงวนหรือไม่อย่างไร จึงไม่เหมาะกับการซื้อขายเพราะมีความเสี่ยงครับ นี่คือครุฑสีดำนสสาม นี่คือครุฑสีดำนนสสามและนสสามขสีดำนส
มันเป็นแค่เอกสารใช่ไหมนสสามนสสามก
ใช่เป็นเอกสารไม่ใช่โฉนด
ก็ตอน ไปไป น้องน้อง ยิบไอ้สอง ยิบสายยิบเจ็ด นะของ ผม
นสสามกใช่ไหมคะ
อืม อืม
หมายถึงอะไรครุฑสีอะไร
ชุดดำนสสามกับนสสามก
ครุฑดำนสสาม นสสามขอ
ขอใช่ไหม
เดี๋ยวทำเครื่อง